คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขดังจากหนังสือพิมพ์3สำนักดังครับมาฝากท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อวัน 16 พฤษภาคม 2564 ครับก็มาจากสำนักไทยรัฐสำนักเดลินิวส์สำนักบางกอกทูเดย์ครับ3สำนักเราจะมาจับเลขชนกันแล้วก็จับชุด2ตัว3ตัวนะครับ เราไปดูสำนักแรกกันก่อนเลยครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างครับ สำนักแรกก็เป็นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ 16 พฤษภาคม 2564 ก็ให้เลขมาทั้งหมดทั้งมวล 7 ตัวครับเลขในตารางตรงกลางเป็นเลข 5 ข้างบนเป็นเลข 8 ข้างล่างเป็นเลข 0 ซ้ายมือเป็นเลข 4 ขวามือเป็นเลข 2 เลขนอกตารางซ้ายมือด้านบนเป็นเลข 1 ขวามือด้านบนเป็นเลข 7 ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักเดลินิวส์ 16 พฤษภาคม 2564 ก็ให้เลขมาทั้งหมดทั้งมวล 7 ตัวอีกเช่นกันครับ เลขดอกจันในตารางให้เลขเด่นตรงกลางเป็นเลข 2 เลขดอกจันข้างบนเป็นเลข 1 ครับ ข้างล่างเลข 1 ได้แก่เลข 5 เลข 3 ขวามือของท่านผู้ชมเดลินิวส์ให้เลข 8 เลข 9 เลข 6 มาครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 16 พฤษภาคม 2564 หนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้เลขมา 5 ตัวครับได้แก่ทิศอีสานเลข 1 อุดรเลข 4 พายัพเลข 2 ตรงกลางตารางเป็นเลข 5 ข้างล่างเลข 5 เป็นเลข 3 ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ3สำนักดังก็ให้เลขมาแล้วนะครับเลขเด่นเลขดังมาแล้วนะครับเรามาดูครับว่าจะมีตัวเลขอะไรที่ชนกันบ้างครับจากหนังสือพิมพ์3สำนักครับแอดก็ได้จับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมากันแล้วครับเลขที่ชนกันได้แก่เลข 1 เลข 5 เลข 2 ครับหนังสือพิมพ์ทั้ง3ฉบับก็มีเลข 1 เลข 5 เลข 2 ด้วยกันทั้งหมดนะครับ1 5 2 ครับ 1 2 5 5 2 1 ได้เลยนะครับแอดจะจับชุด3ตัวชุด2ตัวมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ 16 พ.ค. 64 เลขชนได้แก่เลข 1 เลข 2 เลข 5 ครับ เรามาจับชุด3ตัวก็ได้1ชุดนะครับ125ครับ125นี้ท่านผู้ชมก็6ประตูกันได้เลยนะครับส่วนชุด2ตัว12 15 25ท่านผู้ชมก็กลับหน้ากลับหลังขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับเลขชนงวดนี้มาแคบมากครับแค่3ตัวเท่านั้นครับ125ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ